กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนและคุณครูทุกท่านนะคะ หนูนางสาวพิมพ์ชนก หงษ์อ่อนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ห้อง 10 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยและทักษะการปฏิบัติการเคมีค่ะเรามาเริ่มเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องวินัยในห้องแลบค่ะ วินัยก่อนระหว่างหลังนะคะ ก่อนอาจมีงาน SDS ย่อที่ตั้งอ่างล้างตาผ้าดับเพลิงถังดับเพลิงสวิตช์ตัดแก๊สค่ะ ระหว่างทำการทดลองนะคะ ห้ามกินหรือดื่มอาหารเด็ดขาดเลยค่ะ เราต้องถ้าเกิดจะดมนะคะ เราต้องใช้มือโบกๆให้กลิ่นมันโชยเข้าจมูกเราเท่านั้นค่ะ ห้ามสูดดมโดยตรง แล้วก็ไม่ดูดสารด้วยปากค่ะ เราต้องใช้ลูกยางหรือปิเปตปั๊มนะคะ หลังนะคะทำความสะอาดโต๊ะอุปกรณ์ตามที่คู่มือเขาให้มาค่ะ และอย่างน้อยเราควรล้างมือขั้นต่ำประมาณ 20 วินาทีค่ะ ต่อมานะคะกฎและหลักการแต่งกายค่ะ ผู้หญิงนะคะ เราควรมัดผมตึง หรือเก็บผมให้เรียบร้อยค่ะ ผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ ในกรณีที่ไว้ผมยาวค่ะ เสื้อผ้านะคะ ทั้งสองคนเนี่ยควรใส่เสื้อแขนยาว ไม่ควรใส่เสื้อแขนสั้นค่ะ กางเกงก็เหมือนกันค่ะ ควรใส่กางเกงขายาว ไม่ควรใส่กางเกงขาสั้นค่ะ รองเท้านะคะ ก็ห้ามใส่รองเท้าแตะหรือรองเท้าเปิดหน้าค่ะ ควรใส่รองเท้าหุ้มส้นค่ะ เครื่องประดับถ้าให้ดีก็คือไม่ควรใส่เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ เราก็อย่าลืมใส่หมวกคลุมผม แว่นตานิรภัยและถุงมือค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักสัญลักษณ์อันตรายเบื้องต้นก่อนค่ะ สัญลักษณ์อันตรายเบื้องต้นนะคะ อันแรกเลยเป็นรูปเปลวไฟนะคะ เป็นคือขออภัยค่ะ มันคือสารไวไฟค่ะ เป็นสารที่ติดไฟง่าย เช่นแอลกอฮอล์อะซิโตน เบนซินค่ะ เราต้องเก็บห่างจากความร้อนเปลวไฟหรือไฟฟ้าสถิตด้วยนะคะ ต่อมานะคะนี่ที่เราจะเห็นเลยนี่รูปเปลวไฟบนวงกลมค่ะ มันคือสารออกซิไดซ์ค่ะ สารที่ช่วยให้เกิดการลุกไหม้รุนแรงขึ้น เช่นโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตค่ะ ห้ามเก็บไว้ใกล้สารไวไฟนะคะ ห้ามเลยค่ะ ต่อมานะคะนี่ค่ะ รูประเบิดมันเป็นวัตถุระเบิดค่ะ สารที่สามารถระเบิดได้ภายในความร้อนหรือแรงกระแทก เช่นไนโตรกลีเซอรีนค่ะ เราต้องเก็บในที่ปลอดภัยและห้ามเขย่าแรงเลยนะคะ ห้ามเขย่าเลยค่ะ สี่นะคะ รูปต้นไม้และปลานะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวกับความอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมค่ะสารที่เป็นพิษต่อสัตว์น้ำธรรมชาติ เช่น สารกำจัดศัตรูพืชบางชนิดค่ะ เราก็ห้ามทิ้งลงท่อหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ ท่อน้ำแม่น้ำอะไรนี้ก็ห้ามเลยค่ะ ต่อมานะคะ รูปมือถูกกัดกร่อนค่ะ เป็นสารกัดกร่อนนะคะ สารที่ทำลายผิวหนัง โลหะและดวงตาค่ะ เช่นกรดซัลฟิวริก ด่างเข้มข้น เรานะคะ เราต้องใส่ถุงมือ แว่นตา เสื้อกาวเลยนะคะ ห้ามละเลยเลยนะคะ ต่อมานะคะ รูปแก๊สค่ะ มันเป็นก๊าซบรรจุภายใต้ความดันค่ะ มันเป็นก๊าซที่อัดแรง เช่น ถังออกซิเจน ถังแก๊ส LPG ค่ะ ห้ามเจาะทำให้ร้อนหรือกระแทกเลยนะคะ ห้ามค่ะ ต่อมานะคะ รูปคนมีรังสีในอก นี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ที่อันตรายต่อสุขภาพ เป็นสารก่อมะเร็งด้วยนะคะ สารที่ก่อให้เกิดโรคเรื้อรัง เช่น มะเร็ง พิษต่อระบบสืบพันธุ์ด้วยค่ะ ต้องใช้ในตู้ดูดควันหรือห้องที่มีระบบระบายอากาศที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่อมานะคะ รูปหัวกะโหลกค่ะ มันเป็นพิษเฉียบพลันเลยนะคะ สารพิษที่อันตรายถึงชีวิตได้แม้แต่จะได้รับเพียงเล็กน้อยนะคะ เช่นไซยาไนด์นะคะ เราถึงจะถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ ห้ามสัมผัสหรือสูดดมหรือกลืนกินเลยนะคะ นี่น่ากลัวมากอันนี้ ต่อมานะคะ รูปเครื่องหมายอัศเจรีย์ค่ะ ระวังสารหรืออันตรายทั่วไปค่ะ เป็นสารที่ทำให้ระคายเคืองผิวหนัง ดวงตาหรือระบบหายใจนะคะ เราควรใส่อุปกรณ์ป้องกันและทำงานในที่อากาศถ่ายเทด้วยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราอ่ะโดนสารเคมีตกใส่ผิวหนังนะคะ เราควรรีบล้างด้วยน้ำสะอาดจำนวนมาก อย่างน้อย15นาทีค่ะ แล้วก็รีบแจ้งครูผู้สอนเลยค่ะ ต่อมานะคะ สารเคมีเข้าตาค่ะ เราควรรีบล้างตาทันทีที่อ่างล้างตาฉุกเฉินอย่างน้อย15นาทีแล้วรีบไปพบแพทย์นะคะ บางคนอาจสงสัยนะคะว่าจะล้างยังไง สมมติว่าเราอ่ะโดนสารเคมีเข้าตาข้างขวานะคะ แล้วก็จะเอนไปทางด้านขวา ใช้ด้านขวาอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วจะเอนไปปุ๊บ แล้วจะมีที่ล้างตาค่ะ ก็จะให้น้ำไหลผ่านเนี่ย ให้น้ำไหลผ่านจน ครบ15นาทีค่ะ แล้วค่อยรีบพบแพทย์ค่ะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ ไฟไหม้เสื้อผ้าหรือร่างกายคะ เราควรใช้ผ้าชุบน้ำหรือผ้าดับเพลิง หรือฝักบัวนิรภัย ดับไฟไม่ควรวิ่ง เพราะอาจจะทำให้ไฟลุกเนี่ยรุนแรงขึ้นนะคะ ค่ะต่อมานะคะ แก้วบาดมือเนี่ยควรทำยังไง เราควรล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ห้ามดึงเศษแก้วออกเอง ใช้ผ้ากดห้ามเลือดนะคะ และรีบแจ้งครูเพื่อส่งต่อการรักษาค่ะ ต่อมานะคะ สารเคมีตกในโต๊ะหรือพื้นห้องค่ะ เราห้ามใช้มือเปล่าเช็ดเด็ดขาดนะคะ ห้ามเลย ต้องใช้กระดาษทรายดูดซับสารเคมีค่ะ ต่อมานะคะ การจัดเก็บสารเคมีอย่างปลอดภัยและการใช้เครื่องแก้วและอุปกรณ์ค่ะ เรามาดูการแยกประเภทสารเคมีนะคะ สารไวไฟเนี่ยควรเก็บไว้ในตู้สารไวไฟโดยเฉพาะห่างจากแหล่งความร้อนและเปลวไฟค่ะ ต่อมานะคะกรดเบสเข้มข้นค่ะ แยกเก็บไม่วางใกล้กันเพื่อป้องกันปฏิกิริยาที่มันอาจจะเกิดได้ค่ะ ต่อมานะคะสารพิษค่ะ และสารกัมมันตรังสีค่ะ เก็บในตู้เฉพาะมีป้ายตัวชัดเจน ต่อมานะคะใช้ภาชนะที่เหมาะสม ใช้ขวดแก้วหรือขวดพลาสติกที่ทนต่อสารเคมีนั้นๆ ห้ามใช้ภาชนะที่มีรอยร้าวหรือปิดฝาไม่สนิทค่ะ ต่อมานะคะติดฉลากทุกขวดสารนะคะ เราควรระบุชื่อสารเนี่ยความเข้มข้นอันตราย วันเปิดใช้ ห้ามใช้ขวดสารที่ไม่มีฉลากนะคะ เราต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนค่ะต่อมานะคะ เราควรปิดฝาทันทีหลังใช้งานค่ะ เพื่อป้องกันการระเหยรั่วไหลการปนเปื้อน เอ้ยขออภัยค่ะ การ ปนเปื้อนค่ะ ลดการสูญเสียสารโดยไม่จำเป็นค่ะ <laughs> ขออภัยนะคะ ต่อมา5ค่ะ จัดเรียงอย่างมีระบบค่ะ เราควรวางขวดสารเคมีมีขนาดใหญ่ไว้ด้านล่าง เพื่อป้องกันการตกหล่นค่ะ เราก็จัดเรียงตามกลุ่มอันตรายไม่วางปะปนกันด้วยนะคะ6นะคะ เก็บในที่ที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก โดยเฉพาะสารระเหยง่าย เช่น แอลกอฮอล์ อะซิโตน ไม่เก็บในที่ร้อนหรือโดนแสงโดยตรงนะคะ7นะคะ ตรวจสอบเป็นประจำ เช็ควันหมดอายุค่ะ หากพบขวดรั่วซึมหรือมีตะกอนควรแจ้งคุณครู ต่อมานะคะ การตรวจสอบก่อนใช้งานค่ะ ตรวจสอบเครื่องแก้วทุกชิ้นว่าสะอาดไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ล้างด้วยน้ำกลั่นหรือน้ำประปา และผึ่งให้แห้ง ไม่ใช้เครื่องแก้วที่บิ่นหรือร้าว เพราะอาจจะแตกกลางคันได้ค่ะ ต่อมานะคะ 2 การวัดปริมาณสารละลาย ก็ใช้บิวเรตใช้ในการไทเตรต ต้องล้างด้วยสารละลายที่ใช้จริงก่อนเริ่มด้วยค่ะ ต่อมานะคะปิเปตค่ะ ใช้ดูดสารละลายปริมาตรคงที่ห้ามใช้ปากดูดนะคะ ต้องใช้ลูกยางในการดูด ต่อมากระบอกตวง ใช้ตวงสารแบบไม่ต้องวัดความแม่นยำสูงค่ะ ขวดวัดปริมาตรนะคะ ใช้เตรียมสารละลายมาตรฐาน แล้วก็ความแม่นยำเนี่ยสูงมากเลยค่ะมานะคะ3นะคะ การให้ความร้อนสารค่ะ ใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์หรือตะเกียงบุนเซนนะคะ โดยต้องหันปากหลอดทดลองออกจากตัวเครื่องนะคะ ต่อมานะคะ ใช้ตะแกรงลวดบวกกับขาตั้ง3ขารองขวดหรือบีเกอร์ค่ะ แล้วก็ใช้ที่คีบเนี่ยคีบในการจับเครื่องแก้วที่มันร้อนค่ะ อย่าใช้มือเปล่านะ ต่อมา4ค่ะ การผสมสารละลาย ใช้บีเกอร์หรือหลอดทดลองสำหรับการผสมสารค่ะ หรือถ้าต้องเขย่าแรงใช้ขวดก้นแบน เพราะมันจะไม่หกง่ายค่ะ 5 ค่ะ การเก็บสารละลายนะคะ ควรใช้ขวด reagent สำหรับเก็บสารเคมีพร้อมติดฉลากชัดเจนค่ะ ห้ามใช้ภาชนะที่ไม่ได้ออกแบบมาเก็บสาร เช่น ขวดน้ำดื่มค่ะ 6 นะคะ การใช้เครื่องมือชั่งน้ำหนักค่ะ ใช้เครื่องชั่งดิจิตอล เครื่องชั่งเชิงวิเคราะห์ วางบนโต๊ะให้เรียบค่ะ ห้ามวางสารบนถาดโดยตรงนะคะ ควรใช้กระดาษชั่งหรือภาชนะรอง ค่ะต่อมานะคะ ปิดฝาเครื่องชั่งทุกครั้งเพื่อกันลมรบกวนค่ะ นี่
และนอกจากนี้นะคะ เราก็ยังมีคำถามสนุกๆให้เพื่อนๆได้มาลองคิดกันดูด้วยค่ะ จะให้เวลา 3 วินาทีนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B นะคะ และเราก็มาดูข้อต่อมาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ C นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ